มาแล้วครับศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับครั้งที่ 198 ครับโอ้โหนะโหมโรงกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับคลิปนี้ครับถึงเวลาที่จะมา preview กันหน่อยมาคุยกันก่อนเกมมาเก่งก่อนเกมกันสักนิดหนึ่งครับอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคลิปนี้ผมมีความพร้อมของทั้งสองทีมมาฝากกันบทสัมภาษณ์แบบจัดเต็มของมิเกลอาร์เตต้าและรวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจของทั้งคู่นี้ครับแล้วก็อยากจะชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมด้วยนะรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับคุยกันก่อนเกมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่หลายคนรอคอยเลยครับนั่นก็คือ preview คู่นี้ครับอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึก North London Derby Match นั่นเองนะครับถือว่าเป็นเกมสำคัญประจำสัปดาห์นี้ของอาร์เซนอลเลยนะครับหลังจากเบรกทีมชาติมานั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปลุยกันนะครับฝากทุกท่านครับรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับมาลองทายผลทายสกอร์กันนิดนึงฮะว่าคู่นี้คุณมองว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์สกอร์เท่าไหร่นะถ้ายังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาฝากกันครับเริ่มต้นแบบนี้ครับจริงๆอยากจะพูดคุยในหลากหลายประเด็นนะครับวันนี้ก็อาจจะขออนุญาตค่อยๆไล่เรียงไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วกันนะเข้าใจว่าคลิปจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก่อนเพราะมันจะนำไปสู่เรื่องของ ตัวผู้เล่นต่างๆนานานะครับแล้วก็รูปแบบการเข้าทำนะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ยาวมากนะครับแต่ความหมายค่อนข้างจะไม่ค่อยมี โดยเฉพาะเรื่องราวของ line up นะครับคือถ้าขี้เกียจฟังก็ skip ช่วงนี้ได้เลยนะครับผมก็บอกอย่างนี้เลยแล้วกันว่าอาร์เตต้าแทบจะไม่บอกเลยว่าอาร์เซนอลใครจะลงเล่นบ้างนะครับแต่ก็มีริ้วรอยบางอย่างที่เขาไล่เรียงเหตุการณ์นู่นนั่นนี่แล้วก็มีนี่นั่นนู่นที่เขาพูดแล้วก็น่าสนใจด้วยเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นกันที่คนแรกก่อนเลยเลยครับมาถึงนักข่าวจิ้มไมค์สัมภาษณ์เลยครับอาการบาดเจ็บของเกรเบรียลมากันเยสครับรัศมีแขของเราครับอาร์เตต้าบอกว่าโชคร้ายครับที่กาบี้หรือว่ากาเบรียลมากันเยสเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บในการเล่นให้กับทีมชาติบราซิลและต้องพักเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับซึ่งเขามีการคาดการณ์ว่าจะ 1-2 สัปดาห์ซึ่ง1-2 เดือนนะครับนะซึ่งตอนนี้เต็งหวยว่าจะเป็น2 เดือนก่อนนะครับกลับมาที่อาร์เตต้านะอาร์เตต้าบอกว่าเราจำเป็นต้องสแกนอีกครั้งในวันพุธหน้าเมื่อถึงตอนนั้นเราจะบอกไทม์ไลน์ที่ชัดเจนได้มากกว่าเป็นตอนนี้นักข่าวถามว่าเสียหายไหมนะครับโอ้โหเขาบอกว่าชัดเจนครับเสียหายหลายแสนครับเพราะเขาคือผู้นำในเกมรับของเราสำหรับผมแล้วการเสียนักเตะไม่เคยเป็นเรื่องดีเลยแต่ข้อดีคือเรามีทางเลือกอื่นๆมากขึ้นนะครับเราจำเป็นต้องลุกแล้วก็สู้ในเกมนี้แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงคาราฟิโอลี่ครับเขาก็บอกว่า คาราฟิโอลี่ไม่พร้อมลงเล่นในช่วงเบรกทีมชาติเขามีอาการบาดเจ็บติดตัวมาเราจำเป็นต้องเรียกตัวเขากลับมาเขาเลยยังไม่ได้ซ้อมพรุ่งนี้จะมี session ซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้คือวันพรุ่งนี้ใช่มันก็คือวันเสาร์นี่แหละนะครับแล้วก็ เราจะได้เห็นว่าอาการเขาเป็นอย่างไร ถ้าตอบแบบนี้ผมเดาว่ามีโอกาสได้ลงสนามนะครับ แล้วก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของคนอื่นๆนะครับ เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเราทุ่มเทไปอย่างมากในการรักษาน้องๆนะครับในช่วงเบรกทีมชาตินะครับ เราทำงานร่วมกับทีมแพทย์ทุกคน เพื่อจะพยายามที่ทำให้นักเตะทุกคนเนี่ยกลับมาได้เร็วที่สุด พรุ่งนี้เราจะมีการฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าใครจะลงได้เล่นบ้าง ใครจะได้ลงเล่นบ้างนะครับ หวังว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่เร็วเกินไปสำหรับเขา เราต้องประเมินกันอีกครั้งหนึ่งแบบสำหรับหลายๆคนนะครับ หรือเราจะดูว่าพวกเขาสามารถมีส่วนร่วมกับเกมได้ไหม ดังนั้นพรุ่งนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกเลยฮะว่าบอกแบบไม่บอก <laughs> นะครับ แล้วก็ เนี่ยเขาก็อันนี้เป็นหัวใจหลักเลยแล้วกันนะข่าวว่าจะมีชื่อใครกลับมาบ้างอะไรแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าผมหวังว่าเราจะสามารถ บอกข้อมูลได้มากกว่านี้ในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรที่แน่นอนได้นะครับก็คือไม่บอกนั่นเองนะครับอ่ะไปอันที่ผมว่าเป็นสาระที่น่าสนใจเลยดีกว่านะครับเขาถามว่าอะไรที่ทำให้นอร์ทลอนดอนดาร์บี้เนี่ยมันพิเศษมากกว่าใครนะครับอาร์เตต้าพูดน่าสนใจเลยนะเขาบอกว่านี่คือ นอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่มันแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับเขาใช้คำว่า it's just different นะครับมันเป็นลอนดอนเป็นเมืองใหญ่นะครับและนี่เป็นคู่อริที่ยิ่งใหญ่นะครับมันคือส่วนหนึ่งของลอนดอนไปแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียกว่ารับมือกับมันนะครับแล้วก็สเปอร์ก็เช่นกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาแล้วผมดีใจที่เราครองความยิ่งใหญ่ได้มากกว่ามันเชิงเป็นเรื่องที่น่าดีใจงดงามเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อเราได้เล่นในบ้านของเราต่อหน้าผู้คนของเราเรารู้ดีว่าเกมนี้มันจะมีความหมายมากๆต่อแฟนบอลของเรามากขนาดไหนและพวกเขาจะมอบพลังให้กับเราอันนี้ผมเห็นด้วยจริงนะครับแล้วก็ ถือเป็นเรื่องดีๆนะครับแทบจะรอวันอาทิตย์นี้ไม่ไหวแล้วนะครับประมาณนี้นะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเวนรูนี่ครับพูดว่าวิกตอร์เยเคเรสเนี่ยคือ1ใน3ผู้เล่นที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ อาร์เตต้าก็ถูกถามถึงนะก็ อาร์เตต้าก็บอกว่าผมดีใจกับคำชมนะฮะ จากเวนด้วยเวนรูนี่ด้วยคือเขาเคยเล่นที่เอเวอร์ตันเหมือนกันนะครับ แต่เวนรูนี่ก็ไปอยู่แมนยูส่วนอาร์เตต้าก็มาอยู่อาร์เซนอลนะด้วยประสบการณ์ของเวนรูนี่ในฐานะนักเตะเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องประตูที่เขายิงได้แต่มันรวมถึงการมีส่วนร่วมหมายเลขความเป็นหมายเลข9ที่เขาสามารถทำได้ ผมคิดว่าคุณจะได้เห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อวิกตอร์โยเคเรสนะครับที่ทำเล่นกับเรานะครับ work rate ของเขานะครับแล้วก็วิธีการที่เขาเปิดพื้นที่ให้คนอื่นๆเล่นนะครับเวลาที่เขา ทำผลงานให้กับเราเขามีความอันตรายนะครับเขาทำสิ่งต่างๆได้อย่างน่ามหัศจรรย์ผมดีใจจริงๆที่ได้ยินแบบนั้นนะครับแล้วก็พูดถึงความแตกต่างระหว่างสเปอร์ฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วนะครับก็อาร์เตต้าบอกว่าแตกต่างกันอย่างมากแน่ๆแหละครับ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ฤดูกาลเดียวก็ตามนะครับโมเมนตัม ซึ่งมันอยู่ตามโมเมนตัมของแต่ละทีมด้วยแต่ละเกมมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแล้วก็เขาพูดถึงโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ด้วยว่าจะนำสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับมาใช้กับสเปอร์นะครับนะคุณจะต้องดูสถิติของเขาและงานของเขามันน่าทึ่งมากๆมากขึ้นกว่าตอนที่อยู่เบรนท์ฟอร์ดด้วยอะไรประมาณนี้นะเขาได้สร้างอัตลักษณ์ที่ชัดเจนให้กับทีมวิธีการเล่นนะแล้วก็ วิธีที่เขาทำการแข่งขันนะซึ่งมันจะเป็นเกมที่ยากมากครับนะก็ให้เกียรติโทมัสแฟรงค์ให้เกียรติคู่แข่งอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับพี่ต้าของเรานั่นเองนะครับ ผมข้ามบางประเด็นไปผมมาคุยเรื่องที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ซิตี้จะเล่นกับ นิวคาสเซิลก่อนนะครับนักข่าวถามว่าถ้าพวกเขาไล่จี้มาอะไรประมาณนี้นะมันแบบจะกดดันอะไรยังไงไหมอะไรอย่างนี้นะ อาร์เตต้าก็บอกไม่ครับ ทุกคนก็พยายามที่จะชนะในทุกเกมอยู่แล้วก็เหมือนกับที่เราก็จะทำเราก็จะชนะในทุกเกมของเราด้วยเหมือนกันนะครับเราก็มองไปทีละเกมเราทำในสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับเราเตรียมตัวมาดีมากๆในวันอาทิตย์นี้แน่นอนนะครับแล้วเราหวังว่าเราจะมีเกมที่สวยงามรออยู่นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมได้นะ ก็ให้สัมภาษณ์ดีนะก็คือ ก็ไม่ได้ให้ร้ายอะไรใครนะครับแล้วก็มองแค่เกมของเราเองนะครับมองในสิ่งที่เราควบคุมได้นั่นเองนะครับผมจะไปต่ออีกสัก2ประเด็น3ประเด็นไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าอาจจะได้สัมภาษณ์ยาวมากจริงๆนะครับคราวนี้นะ อันนึงที่น่าสนใจก็คือใครจะแทนที่กาเบรียลมากันเยสครับนะฮะนี่คือโอกาสที่เรียกว่ามองหาตัวตายตัวแทนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยนะ เขาไม่ได้ตอบชัดเจนนะเขาตอบแบบนี้แล้วกันเขาบอกว่าใช่ครับเนี่ยแน่นอนมันคือสิ่งที่เรากำลังมองหาก็คือมองหาคนเล่นแทนมากันเยสนะและข้อดีเราต้องใช้ผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆตลอดฤดูกาลที่หนักหน่วงและใครก็ตามที่ได้ลงเล่นจะพร้อมทำหน้าที่นั้นครับนะฮะ ซึ่งถาม A ตอบ B ถามไก่ตอบแมวนะฮะก็ไม่บอกว่าจะเป็นอินกาปีเย่หรือคริสเตียนมอสเกล่านะครับนะก็บอกว่าใครก็ตามที่จะลงเล่นนะก็คือคนที่พร้อมที่สุดนะครับแล้วก็พูดถึง3เกมนะครับซึ่ง3เกมต่อจากนี้คือสเปอร์บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ เชลซีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกันเรื่องการเตรียมตัวอะไรเงี้ยนะ อาร์เตต้าพูดน่าสนใจครับบอกว่าการ เตรียมตัวและเบรกทีมชาติเนี่ยแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นมันกำลังจะมาถึงซึ่งมันเป็นช่วงห้วงเวลาที่เข้มข้นมากๆนะครับแล้วมันก็จะสวยงามด้วยเช่นกันนะครับการที่เรามีฤดูกาลการที่เราเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบากแต่เราก็ยังพร้อมได้และตอนนี้เรามีนักเตะที่แข็งแกร่งนะครับจากนั้นเราก็จะมาเริ่มสร้างโมเมนตัมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆแล้วก็เราจะทำแบบนี้ต่อไปแบบเกมต่อเกมนะครับเพราะเกมที่เข้ามาถี่และเร็วมากเราต้องพร้อมทุกคนจะต้องเอาจริงเอาจังกับทุกเกมที่เกิดขึ้นนะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเรียกว่าเกิดขึ้นในช่วง3เกมนี้นะก็ไม่ได้ฟันธงอะไรอย่างไรนะครับแต่ก็จะบอกว่าทุกคนพร้อมนั่นเองนะแล้วก็อีกเรื่องนึงสุดท้ายแล้วกันนะครับพูดถึงเอเบริชีเอเซ่ครับทำไมต้องเป็นเอเซ่นะครับ คืองี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าทำไมนักข่าวถึงถามถึงเอเซ่โดยเฉพาะเจาะจงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณจำกันได้ เอเบริชีเอเซ่เนี่ยนะครับก่อนที่จะย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยเขาแทบจะตกลงปลงใจจะย้ายไปเป็นผู้เล่นสเปอร์อยู่แล้วนะครับแต่ดันมาโดนอาร์เซนอล hijack ในช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับก็เลยมีการถามถึงว่าเอ้ยให้คำแนะนำอะไรไหมในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้นะครับอาร์เตต้าบอกก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษจากผู้เล่นคนอื่นครับผมมีความสุขมากที่เขาอยู่กับเราตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีทางเลือกมากมายที่จะไปแต่สุดท้ายเขาก็เลือกอาร์เซนอลนะครับผมมีความสุขมากและภูมิใจมากนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นเกมที่ ทำให้เขาแบบ ด้วยรู้สึกพิเศษอะไรแบบนี้รอที่ จะเล่นเกมนี้ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมาดูเรื่องของความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่าครับอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับต้องบอกแบบนี้ว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะทั้งคู่เลยนะครับอาร์เซนอลก่อนหน้านี้มีถึง8คนครับสเปอร์ก็ไม่น้อยหน้ากันครับมีระดับ10กว่าคนเหมือนกันนะครับผมไล่ผู้เล่นบาดเจ็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าใครน่าจะพร้อมไม่พร้อมอย่างไรนะ ของอาร์เซนอลมีกาเบรียลมากันเยสครับมีริคาโดคาราฟิโอลี่นะครับวิกตอร์เยเคเรสนะครับมาตินเนลลี่คายฮาแว็กซ์มาตินโอเดกาดโนนี่มาดูเอเก้นะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสนั่นเองนะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเบนเดวิสนะครับแอชชี่เกลนะครับแล้วก็มีคริสเตียนโรเมโรนะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับอีบิซูมานะครับดรากูซินคูรูเซฟสกี้ ทางด้านของโดมินิกโซลันกี้นะครับแล้วก็ เจมส์แมดดิสันนั่นเองนะครับหลายคนที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะกลับมาลงเล่นในเกมนี้ได้นะครับในรายของอาร์เซนอลเนี่ยผมเชื่อว่ามาตินโอเดกาดน่าจะกลับมาได้ครับมาติเนลลี่น่าจะกลับมาได้นะครับแต่จะได้ลงเล่นหรือเปล่าไม่รู้วิกตอร์เยเคเรสผมเชื่อว่าน่าจะกลับมาได้นะครับกาเบรียลเชซุสผมคิดว่าอาจดีที่สุดคือมีชื่อสำรองนะครับเพราะเขาไม่ได้ลงเล่นสักพักใหญ่ๆแล้วเลยนะครับคาราฟิโอลี่ผมคิดว่าเกิน 50% น่าจะมีโอกาสได้ลงครับเช่นเดียวกับโนนี่มาดูเอนเก้ด้วยเหมือนกันนะอาจจะมีชื่อเป็นผู้เล่นสำรองในเกมนี้นั่นเองนะครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันเลยดีกว่าครับของอาร์เซนอลครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายาครับมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมเช่นเคยนะครับกองหลัง 4 คนครับเจเลนทิมเบอร์จะยืนขวาครับซ้ายเนี่ยผมยังคงมั่นใจว่าจะเป็นริคาโดคาราฟิโอลี่ครับถ้าไม่ได้จริงๆ จะเป็นคิวของเจ้าหนูไมลูอิสเกลี่นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นวิลเลียมซาลิบาแน่นอน1คนส่วนอีก1คนเนี่ยวัดใจครับว่าจะใช้ฮินคาปิเย่ยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครั้งแรกกับซาลิบาในเกมนี้เลยหรือเปล่าหรือจะใช้คริสเตียนมอสเคล่าถ้าให้ผมเดาใจผมเลือกฮินคาปิเย่ครับแล้วก็กองกลางครับจะนำทัพมาโดยมาตินซูบิเมนดี้ครับเดแคนไรส์จะเป็น box to box และกัปปิตันของเราจะกลับคืนสนามในฐานะ playmaker ของเกมนี้ครับทำให้แนวรุกของเราครับตัวเลือกจะมากขึ้นครับขวาจะเป็นบูคาโยซาก้าครับแล้วก็ซ้ายจะเป็น โอ้โห ให้เลือกผมเลือกเอเซ่ครับ เอเบลิชีเอเซ่จะเป็นปีกซ้ายในวันนี้และศูนย์หน้าตัวเป้าวิกตอร์เยอเคเรสครับตัวสอดแทรกก็จะเป็นเลียนโดทอสซาหรือจะเป็นกาเบรียลมาตินเนลลี่นั่นเองนะครับส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมเชื่อว่าหลายๆตัวก็จะพร้อมในเกมนี้ครับ จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็น วิคาริโอนะครับกองหลัง4คนปอโลจะยืนขวาครับแล้วก็เจสเพนจะยืนซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับผมเชื่อว่า มิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับจะจับคู่กับคริสเตียน โรเมโรแน่นอนนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยจะเป็นเปาลินยาครับจับคู่กับเบนแทนคูนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยจะมีทางด้านของซิโมนนะฮะหรือว่าซิมอนเนี่ยนะครับยืนเป็น playmaker ขวาจะเป็นจอห์นสันซ้ายจะเป็นริชาริสันนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นโคโลมัวนี่นั่นเองนะครับตัวสอดแทรกอื่นๆนะครับก็ยังมีอีกหลายคนที่มีโอกาสที่จะสลับสับเปลี่ยนมาได้ไอ้แตวอะไรพวกนี้นะครับมีโอกาสที่จะกลับมาลงเป็นตัวจริงก็ได้นะครับแต่ก็มาลุ้นของเขาเลยครับถ้าเขาไม่มีโมเมดคูดูสเนี่ยเรียกว่าพิษสงก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันเลยดีกว่าครับนี่คือศึกนอร์ทลอนดอนครั้งที่198ครับโดยที่หลักใหญ่ใจความเนี่ยอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีกว่านะเอาชนะไปได้82 84 ครั้งก่อนหน้านี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะ61 ครั้งครับแล้วก็ตั้งแต่ย้ายมาที่เอมิเรตส์สเตเดียมแห่งนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะถึง14 เกมจาก 23 นัดนะครับในการเล่นกับสเปอร์รวมทุกรายการแล้วก็อาร์เซนอลลงเล่นในบ้านครับนะฮะ32 ครั้งย้อนกันไประดับแบบไฮบิลลี่อะไรอย่างนี้เลยนะแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ head to head กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ5เกมหลังสุดครับที่พวกเขาพบกันครับอาร์เซนอลพบกับความพ่ายแพ้กับสเปอร์เพียงแค่เกมเดียวนั่นคือเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับที่อาร์เซนอลไปเล่นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ประเทศฮ่องกงครับแพ้ไป1-0นะครับ ถ้าเป็นเกม premiere league ครับเมื่อซีซั่นที่แล้วอาร์เซนอลชนะเย่าเยือนเลยนะครับก็ชนะที่เอมิเรตส์สเตเดียม2-1นะครับแล้วก็ชนะที่บ้านของสเปอร์1-0ครับย้อนกันไปอีกฤดูกาลหนึ่งครับก็อาร์เซนอลก็ชนะด้วยเช่นกันนะครับในการเยือนสเปอร์แล้วก็เล่นที่เอมิเรตส์เสมอกัน2-2นั่นเองนะครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะ3เสมอ1แพ้1นั่นเองนะครับนี่คือ สถิติที่พบกันก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็5เกมของอาร์เซนอลครับเสมอเพียงแค่ครั้งเดียวชนะ4นัดนะครับจริงๆถ้านับก่อนนั้นก็เรียกว่าไม่แพ้แล้วก็ชนะมารัวๆๆเลยแบบนี้นะครับ ส่วนสเปอร์ครับ5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1ครับถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมเมื่อเล่นเกมเยือนครับ สถิติหนึ่งครับที่น่าสนใจในมุมท็อตแนมฮอสเปอร์ครับพวกเขามีกองหลังที่อันตรายเหมือนกับอาร์เซนอลเลยครับแต่ว่าอันตรายในการทำประตูเลยครับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับเป็นคนที่ทำประตูสูงสุดของท็อตแนมฮอสเปอร์ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการ6ประตูครับและเขาเป็นกองหลังที่ทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับ2ในบรรดา 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับนะก็ถือว่าเป็นคนที่ทำประตูได้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็ทำประตูได้ 3 ประตูแล้วในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งได้จากลูกตั้งเตะทั้งหมดเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์น่ากลัวครับนั่นคือเรื่องของการทำประตูนั่นเองครับเขามีสถิติในการทำประตูได้ถึง 19 ประตูเป็นอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกครับแล้วเขาเปลี่ยนค่า XG หรือว่าค่าคาดว่าจะเป็นประตูเนี่ยนะครับได้มากกว่าค่าที่ควรจะเป็นนะครับคือค่าที่ควรจะเป็นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 11 ประตูนะครับแต่ว่าเขาทำได้จริง 19 ประตูซึ่งทำให้มันมากกว่าแบบบวก 8 แบบนั้นเลยนะครับแต่ถ้านับกันละเอียดจริงๆคือบวก 7.9 นะครับซึ่งเป็นอันดับ 1 มากที่สุดนะครับในเรื่องของค่า XG นะแล้วก็ทำประตูจริงได้มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสถิติครับที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสำหรับอาร์เซนอลเท่าไหร่ครับอาร์เซนอลที่ไร้กาเบรียลมากันเยสครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผลงาน 9 เกมที่ไม่มีกาเบรียลมากันเยสครับอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นเสมอไปถึง 5 และแพ้ 1 ครั้งครับก็เรียกว่าหนักเสมอเมื่อไม่มีกาเบรียลมากันเยสครับแต่ว่าวันนี้มันก็ต่างออกไปนะครับเพราะว่าเรามีตัวสำรองอย่างฮินคาปิเย่เรามีตัวสำรองอย่างคริสเตียนมอสเคล่านั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของลูกตั้งเตะครับนะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมีจุดแข็งในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกับอาร์เซนอลครับแต่แข็งคนละแบบครับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่เราทราบกันครับเรียกว่า set piece again set piece again ได้ร้องแบบนี้แทบทุกเกมนะครับสามารถทำประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้วถึง10ประตูนะครับไม่รวมลูกโทษที่จุดโทษอะไรแบบนี้เลยนะครับอาร์เซนอลคือทีมที่อันตรายที่สุดในเรื่องลูกตั้งเตะครับก็ทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว10ประตูครับโอ้โหถือว่าคิดเป็นครึ่งหนึ่งของประตูที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นสถิติที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆสำหรับอาร์เซนอลแต่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็เป็นทีมที่ตั้งรับในเรื่องของลูกตั้งเตะดีที่สุดด้วยเช่นกันครับโดยเขาเสียลูกตั้งเตะนะครับลูก set piece เนี่ย เพียงแค่2ประตูเท่านั้นซึ่งน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับนั่นหมายความว่าเกมนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่าง ทีมที่เล่นลูกตั้งเตะดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ทีมที่รับมือกับลูกตั้งเตะที่ดีที่สุดอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโอ้โหเรียกว่าลูกตั้งเตะมาทีนึงเนี่ยโดยเฉพาะถ้าอาร์เซนอลได้เนี่ยน่าสนใจเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรครับมาพูดถึงสถิติที่น่าสนใจในมุมอาร์เซนอลบ้างครับอาร์เซนอลกำลังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์4นัดรวดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชนะมาแล้ว3นัดรวดซึ่งถ้าสุดสัปดาห์นี้ทำได้ครับอาร์เซนอลจะสร้างสถิติใหม่ครับในการชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบติดต่อกันยาวนานที่สุด ก่อนหน้านี้ที่ทำได้คือยุคจอร์จเกรแฮมนั่นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ลุ้นไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับในการสร้างประวัติศาสตร์ครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจครับโทมัสแฟรงค์ครับเป็นกุนซือของสเปอร์นะครับที่เคยชนะอาร์เซนอลตอนอยู่เบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งนั่นคือการคุมทีมและเจออาร์เซนอลครั้งแรกตอนนั้นเป็นช่วงเปิดฤดูกาลปี 2021 นะครับแต่หลังจากนั้นครับ โทมัสแฟรงค์เมื่อเจอกับอาร์เซนอลไม่ว่าจะคุมทีมอะไรใดก็ตามไม่เคยชนะอาร์เซนอลได้อีกเลยครับโดยแพ้ไปถึง5ครั้งแล้วก็เสมอ2ครั้งนั่นเองครับ เรียกว่าแพ้ทางกันสุดๆไปเลยทีเดียวเชียวนะครับไล่ข้อมูลกันเยอะไปมากมายก่ายกองนะครับมาคาดการณ์เกมกันหน่อยครับเกมนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลครับจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วก็สเปอร์จะไม่กลัวอาร์เซนอลครับเพราะว่าเขามีผู้เล่นที่มีความไวมีความแข็งแกร่งอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับแต่ครับนั่นคือสไตล์ที่อาร์เซนอลชอบครับอาร์เซนอลชอบคนที่ทีมที่มันเล่นเกมรุกใส่ทีมอาร์เซนอลชอบคนที่เปิดหน้าแรกใส่นะครับและจะทำให้สเปอร์พังครับผมบอกเลยครับในมุมมองผมคิดว่าอาร์เซนอลจะมีความเฉียบคมในเกมรุกมากกว่านะครับถ้าได้มาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาแล้วได้วิกตอร์เยเคเรสกลับมาแล้วนะครับรวมไปถึงบูโกโยซาก้ามาร์ติเนลลี่อะไรพวกนี้นะครับจะทำให้อาร์เซนอลถลุงประตูท็อตแนมฮอสเปอร์สนุกสุดมันเลยครับเกมนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะด้วยสกอร์3-0ครับแต่มุมน่ากลัวก็มีนะครับสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยก็ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลครับเกมจะสนุกสูสีคู่คี่แน่นอนสิ่งที่ควรกังวลสำหรับแฟนอาร์เซนอลคือขอให้อย่ามีใครบาดเจ็บเพิ่มนะครับเพราะเกมนี้จะเล่นกันหนักจะใส่กันไม่ยั้งแน่นอนนะครับหวังว่าอาร์เซนอลจะเก็บผลการแข่งขันได้และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเราได้พักตัวในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยเกมถัดๆไปเนี่ยมันจะมีความหมายมากๆนั่นเองนะครับและนี่คือความคิดเห็นของผมนะครับถึงตาคุณแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คอมเมนต์บอกพวกเราเลยนะครับสกอร์เท่าไหร่อย่างไรดีนะครับอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองครับและก่อนจากกันไปครับสุดสัปดาห์นี้นะครับใครที่กำลังมองหาจะไปดูบอลที่ไหนดีนะครับเชิญเลยครับที่ร้าน At Live นั่นเองนะครับก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรอย่างไรนะครับก็เรียกว่ารวมตัวกันดูบอลนะครับที่ร้านเขาบอกว่าเขาจะมีเปิดเกมคู่นี้ให้เราได้ดูกันด้วยนั่นเองนะก็สะดวกก็เรียนเชิญที่ร้านนะครับไม่ต้องจองโต๊ะไม่ต้องสำรองใดๆเลยนะครับนะส่วนสุดสัปดาห์หน้านะครับวันที่30พฤศจิกายนครับมีครับอันนั้นมีกิจกรรมแล้วครับนะฮะก็จะเป็นผมกับพ่อป๋องนะครับแล้วก็รวมๆน้องๆอีกหลายๆท่านนะครับที่มีชวนๆมีคุยกันแล้วเนี่ยก็มีทั้งน้องออแอนแฟนนอนนะครับน้องไทยพ่อหนุ่มปืนโตนะครับแล้วก็มีน้องโมน้องโมนี่ก็จะมาพูดคุยด้วยกันอีกหลายๆคนเลยนะครับแต่เดี๋ยวมาว่ากันก็แล้วกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องลงทะเบียนต้องจองโต๊ะก่อนใช้คำว่าจองโต๊ะดีกว่าจองโต๊ะฟรีนะครับจองโต๊ะสำรองที่นั่งฟรีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ทิ้งลิงก์จองโต๊ะเอาไว้ใต้โพสต์นี้ก็แล้วกันนะครับใครสะดวกก็มาเจอกันมาจอยกันวันที่30นะส่วนวันนอร์ทลอนดอนก็เจอกันได้นะครับเดี๋ยวผมแวะเวียนไปด้วยแล้วกันนะอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลคลิปนี้นะครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจอย่าลืมกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ